สถานการณ์เริ่มดีขึ้น แต่ยังชะล่าใจไม่ได้
病例哈，有一百零七例，哈本土的病例哈，那境外移入两例，那死亡的个案有十一例。
สคบไต้หวันประกาศตัวเลขผู้ป่วย covid19 วันนี้ เสียชีวิตเพิ่ม สิบเอ็ด ราย ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สอง ราย ผู้ป่วยยืนยันที่ติดเชื้อภายในประเทศ หนึ่งร้อยเจ็ด ราย กระจายตามเมืองต่างๆ ดังนี้ นิวไทเป สี่สิบสี่ ราย ไทเป สามสิบเอ็ด ราย เถาหยวน สิบหก ราย ไถจง หก ราย ชินจู สี่ ราย เมียวรี่ สาม ราย จางฮั่ว อีหร่าน และจีหลง เมืองละ หนึ่ง ราย ปัจจุบันไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันสะสมที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับอีก ห้า ราย เสียชีวิตสะสม ห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย